ครัวคุณต๋อย
เสนอ
ขอบคุณครับขอบพระคุณมากมากครับ กลับมาสู่รายการของเราอีกครั้งหนึ่งนี่คือรายการครัวคุณต๋อยนี่นะครับ
ครับ
และนี่เป็นช่วงสอนท่านทำอาหาร
โอ้โห
อาหารที่จะสอนให้ท่านทำในวันนี้ผมบอกชื่อก่อนเลยก็ได้เขาเรียกกันว่ากระท้อนทรงเครื่อง
โอ้โห
เวลาฟังดูจริงๆก็ไม่น่าจะมีอะไรง่ายจะตาย
ก็เราก็คงจะนึกว่าใส่นู่นใส่นี่อย่างที่เราเคยเห็นตามรถเข็น
ใช่
ส่งกันนิดหน่อยแต่อันนี้ทรงระดับเครื่องใหญ่เลยฮะ
ไม่ใช่ วันนี้เราจะมาสอนทำกระท้อนทรงเครื่องกันเดี๋ยวท่านดูเถอะแล้วท่านจะรู้เลยว่าเวลาที่ไปกินแล้วมันกระท้อนทรงเครื่องอย่างนี้จริงๆอ่ะเท่าไหร่ก็ให้จริงผมพูดคำนี้ก่อนเลยว่าเท่าไหร่ก็ให้ผมเห็นมันแล้วขอเชิญท่านผู้ชมพบกับคุณยุพาเนื่องดัดจากร้านเจ๊นกกระท้อนซิ่งครับ เจ๊นกเจ๊นกสวัสดี
เจนก
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
นี่เจ๊นก
จะมาแนวไหน
ยืนใกล้ๆเลยลูก
ขึ้นไหน
ยืนใกล้ๆนกเอ้ย
ค่ะ ค่ะ
ชื่อเล่นชื่อนกถูกไหม
ใช่ค่ะ
นกเอ้ย ไอ้เจ๊นกกระท้อนซิ่งเนี่ยร้านเราเนี่ยมันอยู่ตรงไหน
อยู่ตรงสะพานข้ามแม่น้ำปทุม1ค่ะ
ตรงสะพานข้ามแม่น้ำประทุมหนึ่ง
ใช่ค่ะ
นะคะเข้าไปก็เห็นป้ายเลย
ใช่ค่ะ
มันกรุงเทพปะ
ไม่ค่ะในตัวจังหวัดปทุมเลยค่ะ
อยู่ทางฝั่งปทุมดิใช่ไหมอยู่ตรง
ใช่ค่ะ
อยู่ฝั่งปทุม
นั้น ร้านเนี่ย ท่านคิดเอาก็แล้วกันว่าเขาเก่งเรื่องกระท้อนไม่กระท้อนอ่ะเขาตั้งชื่อร้านว่าเจ๊นกกระท้อนซิ่งเลย
กระท้อนซิ่ง
นก เธอเก่งมากฉันเห็นวิธีทำมาแล้วแล้วฉันก็ให้คนฉันไปดูมาแล้วฉันก็เลยบอกว่าโอ้โหถ้ามันทำยากขนาดนี้ไปตายดีกว่า
ไปซื้อกิน
ท่านผู้ชมผมพูดจริงๆผมไม่นึกว่ามันจะทำมันวุ่นวายยุ่งยากขนาดนี้กว่าจะได้กินน่ะ
เอามาดู
เอามาดูได้เลยเชิญชมพร้อมกันนี่คือร้านของเขานะครับ
โอ้ซิ่งหน้าร้าน
อยู่ที่ร้านของเขาเลยนะครับกระท้อนซิ่งของเขานี่และนี่คือกระบวนการของพวกเขานะครับ เรามาดูกันว่าเขาเริ่มต้นทำอย่างไรเริ่มจาก
อ่า
เอาเกลือ
เกลือใส่น้ำค่ะ
ใส่น้ำลงไป
ใช่คนให้เกลือละลายก่อน
อันนี้เรา คนให้เกลือละลาย
ค่ะ
เราจะล้างจากกระท้อนนะท่านผู้ชมแล้วก็เอากระท้อน
ใช่ กระท้อน
มาปอก
ใช่ค่ะ7 ถึง 8 ขีดปอกประมาณ
ลูกหนึ่งใช่ไหมฮะ7 ถึง 8 ขีดนะท่านผู้ชมปอกแล้วก็ใส่ลงไปในน้ำที่เราใส่เกลือนั้นล่ะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ แช่น้ำเกลือไว้ใช่ค่ะ
ทำไมต้องใส่อย่างเงี้ยแช่ทิ้งไว้ตั้ง4 ชั่วโมงเพื่ออะไร
ล้างยางค่ะ
ล้างยาง
ใช่ล้างยางไม่ให้กระท้อนดำด้วย
ล้างเสร็จแล้วเมื่อได้4 ชั่วโมง ก็เอามา
สับ
สับหมดทุกทางเลยใช่ไหม
ใช่ค่ะถูกต้องค่ะ
สับทุกทางอย่างนี้นะท่านผู้ชมดูนะฮะแล้วก็วางทิ้งไว้
ใช่ค่ะ
หลังจากนั้น ทำไง
อันนี้คือวิธีทำน้ำเชื่อมค่ะ
น้ำเท่าไหร่
น้ำ3 ลิตรค่ะ
3 ลิตรน้ำตาลทราย
12 โลค่ะ
12 กิโลกรัม
ใช่ค่ะ
นะฮะน้ำ3 ลิตรน้ำตาลทราย12 กิโลกรัมแบะแซ่
แบะแซหนึ่งถ้วยค่ะหนึ่งถ้วยเล็กๆค่ะ
1 ถ้วย 1 ถ้วยเล็กๆท่านผู้ชมดูเหมือนง่าย ใส่เกลือลงไปอีกนิดนึงตัดความเค็มเท่าไหร่
เกลือประมาณ4-5ช้อนโต๊ะได้ค่ะ
4-5 ช้อนโต๊ะใส่ลงไป
ค่ะ
เคี่ยวนานเท่าไหร่
8-10 ชั่วโมงค่ะ
โอ้ผมอยากจะเป็นลมเคี่ยวจนเป็นอย่างนี้ท่านผู้ชม แล้วเคี่ยวเสร็จได้อย่างนี้แล้วพักทิ้งไว้อีกครึ่งวัน ให้มันเย็นเมื่อเย็นจึงเอาพริกป่นซึ่งตัวเองคั่วเองเนี่ยนะใส่ลงไป
ค่ะ ใช่ค่ะ
ตามความชอบแต่ร้านเขาจะมีว่าแค่นี้ไม่เผ็ดจัดแล้วก็ทิ้งไว้
ค่ะ
คราวนี้มะพร้าวอะไร
มะพร้าวอันนี้จะเป็นมะพร้าวขาวค่ะ
ค่ะ
ใช้มะพร้าวที่ยังไม่ได้คั้นกะทิออกนะคะ
ค่ะ
คั่วจนกว่าจะแห้ง
คั่วอย่างนี้นานเท่าไหร่
ปกติแล้วประมาณ5 ชั่วโมงค่ะ
5 ชั่วโมงครับคั่วมะพร้าวเสร็จเรียบร้อยกุ้งแห้งทำอะไร
ค่ะ เอามาคั่วค่ะมาสดๆ
กุ้งแห้งตัวเล็กกุ้งแห้งตัวเล็กสุดเอามาคั่ว
ใช่ คั่วให้กรอบค่ะ
จนกว่ามันจะกรอบแต่กุ้งแห้งมันคั่วเร็วกว่าไม่ถึง
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
4-5 ชั่วโมงอย่างนั้น
ค่ะ
เมื่อได้เสร็จเรียบร้อยท่านผู้ชมเวลาจะกินก็คือเอากระท้อนเนี่ยใส่ลงไปในบี้ในจาน
มาบี้ค่ะ ใช่
ราดด้วย
น้ำเชื่อมก่อนค่ะ
น้ำเชื่อม
ค่ะ
ตามด้วย
ตามด้วยถั่วลิสงค่ะที่เราคั่ว
ถั่วลิสงเป็น 2 แบบทั้งที่คั่วและที่ทุบ
ใช่ ใช่ค่ะถูกต้องค่ะ
ใส่ลงไป แล้วตามด้วย
กุ้งแห้งที่เราคั่วใช่
กุ้งแห้ง แล้วตามด้วย
มะพร้าวคั่วค่ะ
มะพร้าวคั่วแล้วตามด้วย
น้ำเชื่อมอีกทีหนึ่งค่ะ
เป็นอันเสร็จสิ้นกระท้อนทรงเครื่องครับ
ใช่
บ้าไหมเนี่ย บ้าไปแล้วอะ
บ้าไปแล้วถ้าเป็นหนูนี่หนูกินตั้งแต่กระท้อนเปล่าๆแล้วฮะ
บ้า <laughs> แงงอนเลยแงงอนเลยท่านผู้ชมดูดิคุณดูดิ
อุ้ย
อะไรอ่ะ
ไอตอนล้างนี่ก็ไอตอนล้างแช่ไม่ให้ดำนี่ก็ปวดใจแล้วนะ
ชีวิต
ไม่ปวดใจตั้งแต่เริ่มปวดใจเรื่องแรกก่อนเลยกระท้อนท่านผู้ชมจริงๆแล้วกระท้อนเนี่ยปีหนึ่งจะกินได้ประมาณไม่เกิน6 เดือน เดือนนี้
ใช่มันก็เป็นมันเป็นฤดูป่ะพี่
เป็น
ใช่ค่ะฤดูค่ะ
ตอนนี้มันเริ่มแล้วล่ะ
เดี๋ยวนี้มีทำถวายยัง
ใช่ค่ะยังไม่มีค่ะอยู่แค่
ยะลูกขนาดนี้
ทำยากมากกระท้อน
ลูกขนาดนี้อย่าฝันเลยทำถวายนี่พูดตรงๆ6 เดือนเริ่มประมาณเดือนนี้นะประมาณนี้นะไล่ไปเนี่ยพฤษภามิถุนากรกฎาสิงหากันยาตุลาแล้วก็จบกัน
ใช่ค่ะ กันยา ค่ะ ค่ะนานสุด
นะครับมันจะมีประมาณนี้กระท้อนเนี่ยที่เราได้ยินคำว่ากระท้อนห่อกระท้อนห่อกระท้อนห่อเราก็นึกกันว่าอ๋อกระท้อนชื่อพันธุ์กระท้อนห่อ มันไม่ใช่
ไม่ใช่
จริงๆมันคือกระท้อนที่ใช้อยู่จริงๆที่ใช้อยู่ 2,000
พันอะไรฮะ
ใช่ค่ะมีพันธุ์ปุยฝ้ายกับ
กับ
พันธุ์อีล่าค่ะ
อีล่ากับปุยฝ้ายใช้2อย่างแล้วลูกหนึ่งเนี่ยตกประมาณ
ใช่
7-8 ขีด
ใช่ค่ะ
เนี่ยหนักนะครับ
อันนี้เกือบโลค่ะอันนี้
อันนี้เกือบโล
เนี่ยหนักนะครับ
ใช่
อันนี้
อันนี้เคยให้ทางสวนเก็บมา
ก็ประมาณสัก
เกือบ
ใช่อันนี้ประมาณ
นะ
7
7 ขีด
7-8 ขีดอะประมาณเนี้ยไม่นะใช่ไหม
ใช่ฮะใช่
ลูกมันใหญ่จริงๆนะท่านผู้ชมแต่ว่าเคล็ดลับเริ่มสุดเลยเวลาที่เขาได้มาเสร็จปุ๊บกระท้อนลูกใหญ่ขนาดนี้เวลาปอกเปลือกปอกไง
ปอกหนาหน่อยค่ะ
ปอกหนาหมายความว่าอย่าได้เสียดายอย่าไปปอกบางๆ
ใช่ค่ะถูกต้องใช่ค่ะ
ทำไมปอกบางๆไม่ได้
ฝาดแล้วก็จะเปรี้ยวมาก
มันจะฝาดและเปรี้ยวมากให้ปอกหนาเลย
ค่ะ ค่ะ
ถูกไหมฮะเขาถึงต้องเลือกกระท้อนลูกใหญ่เพราะถ้ากระท้อนลูกเล็กแล้วปอกอย่าง
ใช่ค่ะ
ไม่มีอะไรเลย
ที่เขาพูดจะเหลือแค่นี้
ถึงเม็ด
ใช่ค่ะ
ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ถูกไหมฮะ
ถูกต้องค่ะ
และใช้ได้ทั้ง 2,000
ใช่ค่ะ
ใช้ได้ทั้ง
ทั้งอีล่าและปุยฝ้าย
ใช่ค่ะ
2,000 พูดถึงกระท้อนห่อกลับไปอีกนิดนึงทำไมมันชื่อกระท้อนห่อไม่ว่าจะเป็นอีล่าไม่ว่าจะเป็นฝ้ายก็ตาม
ใช่ค่ะ
เวลาที่เขาอยากให้สวยอ่ะเขาไม่อยากให้แมลงมายุ่งเขาก็จะห่อ
เขาจะห่อ เขาจะห่อ ใช้ถุงแล้วแต่บางที่ก็ถุงคาร์บอนใช่ไหม
อ๋อ
ใช่ค่ะถูกต้อง
หรือไม่ก็ถุงปกติ
บางที่ก็กระดาษหนังสือพิมพ์แล้วแต่นะครับ
ใช่
ผมถามเรื่องได้ไหม
แต่หน้านี้ห่อกระดาษหนังสือพิมพ์ไม่ได้เพราะอะไรคุณอ้อ
ผล
ทำไมฮะ
ฝน
ฝน
เออ
ครับ
หลุด
ถามเรื่องทวายที่คุยเมื่อกี้คืออะไรทวาย
ทำถวายก็คือเหมือนกับว่าทำออกนอกฤดู
ทำทั้งปี
ให้มันออกทั้งปี
ให้ออกทั้งปี
อ๋อ
กระท้อนยาก
เหมือนมะม่วงเหมือน
กระท้อนไม่ค่อยได้นะ
ไม่ได้เลยค่ะไม่ใช่ไม่ค่อยได้ไม่ได้เลยยาก
ไม่ได้
ไม่ได้เลย
มากยากมาก
ทำยังไงก็ไม่ได้เพราะฉะนั้นเนี่ยวิธีการที่พูดเลือกกระท้อนเสร็จเรียบร้อยแล้วนะกรรมวิธีในการทำนะแบบที่เมื่อกี้บอกทั้งหมดเลย
ใช้ความอดทน
มันยุ่งยากมากเนี่ยดูดินี่
เนี่ย อีแบะแซเนี่ยแบะแซเนี่ยสุดขีดเลย
ไม่ใช่ แบะแซ
ไม่ใช่น้ำ
น้ำเชื่อม
น้ำเชื่อม
เชื่อม
ใส่แบะแซไปนิดเดียวเองนี่นะดูนะฮะ
เพื่อให้มันเหนียว โอ้โหคุณพระ
มันเหนียวแบบนี้ มันเหนียวแบบนี้
นี่เพื่อที่จะได้เกาะกระท้อนนะคะ
มันจะได้เกาะกระท้อน
ใช่ค่ะ
แล้วขอโทษนะครับมันใช้เวลาในการทำนี่
8-9 ชั่วโมงอ่ะ
8 ถึง 10 ชั่วโมง
ใช่ค่ะ
ใช่ไหมฮะ โอ้โห ไอคนที่นั่งทำอยู่เนี่ยไอคนที่เคี่ยวไอ้นี่อยู่ตายไปยังอ่ะ
อยู่ค่ะพ่อค่ะยังนั่งอยู่ค่ะยังนั่งอยู่ค่ะ
อ๋ออยู่อ๋อยังอยู่ อ๋อยังอยู่นะ นึกว่าไม่ไหวหมดฮะอ๋อยังอยู่ยังอยู่อ๋อยังอยู่สวัสดีครับสวัสดีครับเป็นใครครับคุณพ่อคุณพ่อ
ยังอยู่ค่ะ อันนี้พ่อค่ะคุณพ่อ ค่ะ
โอ้โหสุดๆเลยพี่สุดสุดติงกระดิ่งแมว โอ้โหทำได้ยังไงเสร็จเรียบร้อยก็เกิดกระบวนการขึ้นมะพร้าวก็ต้องเลือกเองเลือกเสร็จได้มะพร้าวขาวมาก็ต้องมานั่งคั่วอีก
ใช่ค่ะถูกต้องค่ะ
คั่วมะพร้าวกว่าจะเสร็จต้องไปเอากุ้งแห้งมาคั่วอีกถั่วลิสงก็คั่วนะ
ตัว
ใช่ค่ะ
ถั่วลิสงก็คั่วแต่ว่าคั่วเสร็จแล้วส่วนหนึ่งเอาไปทุบส่วนหนึ่งก็เอาเป็นเม็ดมันจะได้มีทั้ง
ใช่ค่ะ
texture เยอะๆหน่อย
มา
นะ
เออ
จะเป็นลมไหม
จะได้กินแล้วเป็นเนื้อเป็นหนัง
จะเป็นลมไหม
คืองงว่าคิดอะไรทำไมมันเยอะแยะขนาดนี้
เขาทำมานานมากแต่ตอนนี้หนูกินมาแป๊บนึงนะครับผม
อ๋อใช่จริงป่ะเชิญทางด้านนี้นะผมขออนุญาตนิดนึง
ผมกินมาแล้ว
ค่ะเชิญค่ะ
นะ นี่ครับ
กินอันเดียวกันแล้วกันมันเยอะเหลือเกินเนี่ย
ท่านผู้ชมเชื่อหรือไม่ว่าที่จานนี้หนึ่งจานนี้ที่เราเห็นกันเนี่ยนี่ราคาขายจริงๆเลยนะเวลาที่เขาทำขายเนี่ยจานหนึ่งประมาณ
80 บาทค่ะ
80 บาท
หมูกินทั้งออฟฟิศเลยเนี่ย
จะบอกให้80 บาทแต่เมื่อก่อน60เองนะ
ใช่ค่ะ
ต่อมาของมันขึ้นไงไอ้โน่นก็ขึ้นไอ้นี่ก็ขึ้นไอ้นั่นก็ขึ้น เอ๊ะแล้วใครบอกของถูกของถูกไม่น่าจะจริงนะ ไม่น่าจะจริง นี่ฮะก็เลยเป็น80นี่ครับออกมาเป็นอย่างนี้ท่านผู้ชมนี่ออกมาจะเป็นลักษณะนี้ นะครับนี่ครับคุณกินเนื้อหรือกินเม็ดจริงๆอ่ะ
ผมเนื้อครับผมชอบ
อ๋อกินเนื้อใช่ไหมมันต้อง
ยิ่งปุยฝ้ายนะเนื้อจะอร่อย
ใช่ค่ะจะอมเปรี้ยว
ใช่ไหม
นี่
หน่อย
เนื้อเลย
อมเปรี้ยวหน่อยๆถ้าอีล่าล่ะ
ๆอีล่าจะเม็ดใหญ่หน่อยค่ะเนื้อจะน้อยหน่อยใช่
ใช่ไหมอีล่าเม็ดมันจะใหญ่ แล้วที่คนชอบอะนะแต่ผมว่าได้หมดอะ
ใช่ค่ะ ได้ใช่ค่ะ
แต่รสชาติสิครับ
ผมชอบน้ำเชื่อมคุณมากกว่า
มีอย่างเดียวที่คนจะไม่กินเมนูนี้
ทำไมฮะ
คืออีลากก็ได้ปุยฝ้ายก็ได้ แต่มีอยู่อย่างที่คนไม่กินเมนูนี้
อะไร
อะไร
คือคนไม่กินกระท้อน ไม่น่าพูดหรอกก็พูด
ไปเล่นดิ
อันนี้ดูชิ้นเขานะที่คุณผู้ชมเห็นนะครับอันนี้เป็นโอ้โหดูดิ
โอ้อร่อยเนี่ย
เบอร์เลอร์เทอร์เลยอะ
อร่อยจริงๆอ่ะ
นานๆกินทีนะเนี่ย
อ๋อผมว่าศิลปะมันอยู่ที่การที่เวลาที่คุณสับมันให้มัน แหลกไปเลยอ่ะ
ใช่ค่ะให้ละเอียด
ใช่
แล้วเวลาตอนรอบแรกที่ราดน้ำอ่ะมันต้องให้ซึมก่อนนะรอบแรกอ่ะ
เลยค่ะ ใช่มันจะซึมลงไปก่อนใช่ค่ะ
เข้าเนื้อ
ที่สำคัญเนี่ย ไม่มีรสฝาดเพราะว่าเขาอย่างที่บอกว่าปอกไม่หวงเปลือก
ปอกหนาไปเลย
โอ้แต่เนื้อกระท้อนพอผิวมันโดนกับไอตัวทรงเครื่องเนี่ยคุณผู้ชมครับ
ผมว่าเป็นไง
มันอร่อยนวลมากเลยแล้วเขาไม่ได้ไปกบจนเราไม่ได้รสชาติของเนื้อกระท้อนนะไม่ใช่นะมันยังมีความเป็นเนื้อของเนื้อกระท้อนอยู่
ผมว่าด่านแรกที่สำคัญที่สุดนะถ้าอยากจะทำเองกินที่บ้านหรือใครอยากจะคิดลองทำนะ ถ้าคุณหากระท้อนที่ลูกใหญ่แก่จริง
ขนาดนี้
ใช่
แล้วก็แบบสีเหลืองน้ำตาลเข้มแบบนี้ไม่ได้อะทำไม่ได้
ก็อย่าทำเลย
อย่าทำ
ค่ะ
อย่าทำเลย
เพราะว่าเนื้อมันอร่อยของมันเองอยู่แล้ว
แต่คุณณวัฒน์ไม่ต้องไปพูดหรอกครับทางบ้านอ่ะตรงเนี้ยให้หาได้เดี๋ยวมาไอ้นี่8
ชัด ฮะ ฮะ
ชั่วโมง 10 ชั่วโมงผมว่าเลิกแต่แรกแล้วครับ
อันนี้ด่านแรกครับ
พ่อมาดิ
ด่านที่สองอันนู้นนะ
พ่อชื่ออะไรนะ
พ่อชื่อพ่อเปียกค่ะ
พอเปียก
พ่อเปียกอ่ะ
ค่ะ
ถ้าท่านผู้ชมจะทำนะฮะที่ทางบ้านถ้าเกิดท่านจะทำแล้วเวลาที่ท่านจะทำน้ำตาลเนี่ย
โทรตามพ่อเปียก
ปลาตัว
ให้โทรตามพ่อเปียกนะครับ
เอาเปียกจะว่างเหรอ
ให้พ่อเปียกมาให้พ่อเปียกมานั่งกวนให้พอเสร็จแล้วยังจะต้องทำ มะพร้าวคั่วอีก โอ๊ย
ต้องพ่อเปียกคั่วคนเดียว
หลายอย่าง
วันๆเนี่ยภรรยาไม่ได้ห่วงไม่ได้ห้ามอะไรนะไปไหนไม่ได้
ไปไหนไม่ได้
เพราะ
อยู่หน้าเตา
โมตะคั่ว
ภรรยาเคยพูดด้วยซ้ำไปบอกไปเที่ยวสิไปเที่ยวเดี๋ยว อดเลย
อร่อยดี
อร่อยสุดๆครับท่านผู้ชมวันนี้ต้องขอขอบคุณคุณยุพาขอขอบคุณร้านเจ๊นกกระท้อนซิ่งนะฮะจริงๆแล้วอยู่ที่ปทุม
ใช่ค่ะ
ครับ
อยู่ตรงสะพานเลยนะครับตั้งแต่ฝั่งปทุมนะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ลงไปก็จะเห็นร้านไม่ได้ใหญ่โตมโหฬารนะแต่ฝีมือใหญ่โตมโหฬารเหลือเกิน
เก่งมาก
ลาไปก่อนจนกว่าจะพบกันใหม่วันนี้สวัสดีครับ
ประโยชน์ถึงผงกะหรี่
เป็นภาษาทมิฬของชาวอินเดียความหมายว่าน้ำแกงแล้วเวลากินเครื่องเทศเหล่านี้เข้าไปมันจะทำให้ร้อนมากขึ้นแต่การร้อนมากขึ้นมันทำให้เหงื่อออกแล้วเราจะเย็นสบายขึ้น
อ๋อ ฮินนานาเฮนาเฮ ฮินนานาเฮนาเฮนาเฮปลาบึกต้มขมิ้นใบอีอองครับ ผมบอกได้คำเดียวท่านผู้ชมมันบ้านๆจริงๆ
พี่ออมมันกึ่งสมุนไพรนิดๆเนาะเนื้อปลานุ่มนะเนื้อปลาไม่มีกลิ่นเลย
ปลาเทโพเนี่ยข้างๆจะมีดำๆนะครับแล้วตัวน่าจะสั้นกว่าปลาบึกอีกหน้าแบบสั้นนี้เลย
อ๋อสั้นมากสั้นมาก ท่านที่เป็น subscriber ของเรานะฮะตอนนี้นะครับตามที่เขาบอกให้ชี้ร่วมกัน
ตรงนี้คือตรงนี้คือตรงนี้เลย
ชี้ตรงนี้ตรงนี้ไม่ตรงนี้
นี่ ตรงนี้
ตรงนี้
ตรง